แต่ก่อนอื่นฮะจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเด็นข่าวตรงนี้จากที่มันมีการนำเสนอนะครับว่าที่ฮุนเซนเขาเคยพูดว่า 20 ตุลาคมถ้าไทยไม่เปิดด่านเนี่ยเขาจะงดการนำเข้าสินค้าจากไทยทั้งหมดแล้วก็จะมีการเปิดเผยว่านักการเมืองไทยคนไหนที่มีบ่อนอยู่ที่ปอยเป็ด แต่สุดท้ายครับกัมพูชาเขาออกมาปฏิเสธข่าวว่าไม่เป็นความจริงฮุนเซนไม่เคยพูด เหมือนพูดลักษณะแบบนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับว่าเป็นการดิสเครดิตทางกัมพูชาเราไม่ได้อยากให้เปิดด่านสักหน่อยทีนี้ครับมันมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งเพราะว่าทางฝั่งกัมพูชาเองเขาบอกอีกด้านหนึ่งบอกไทยละต่างหากไทยนั่นแหละที่อยากจะให้มีการเปิดด่านขึ้นแล้วบอกให้จับตาดูวันที่ 20 ก็คือวันจันทร์นี้ไว้ให้ดีๆว่าประเทศไทยอาจจะเป็นคนเปิดด่านเสียเองลองไปฟังคลิปคนกัมพูชาที่พูดถึงประเด็นนี้
นั่นไงกูบอกแล้วว่ายังไง คนไทยก็ต้องไปข้อคนกัมพูชาเปิดด่าน 100% เลยนะ 100% เลยนะข่าวก็โพสทั้งหมดทางฝั่งกัมพูชาแล้วก็ฝั่งไทยนะฝั่งไทยก็บอกว่าฝั่งไทยเจ้าข้อเจรจานะสมเด็จฮุนเซนให้เปิดด่านวันที่ 20 นะ
សិទៅកិច្ចការផ្ទះ
เห็นไหม
កិច្ចការផ្ទះ
เห็นที่กูบอกไหมยังไงก็ต้องไปเจรจานะ
មកគេ
คอให้สมเด็จฮุนเซนเปิดด่านวันที่ 20 นะฟังเลยฟังให้ชัดเจนไปเลยนะยังไงไม่ไหวแล้วเพราะว่าประเทศไทยมันเดือดร้อนไง เขาต้องส่งสินค้าออกจากไปประเทศกัมพูชาเป็นพันล้านนะมึง ก็ทำถูกต้องแล้ว รอดูก่อนว่ากัมพูชาจะเอายังไงนะ ขอไปก่อนนะรอดูวันที่ 20 ก่อน นั่นไงกูบอกแล้ว
คือฝั่งเราเนี่ยมีข่าวว่าฮุนเซนอยากเปิด
ว่ายังไง ไทยก็ต้องไปข้อคนกัมพูชาเปิดด่าน
แต่ฝั่งคนกัมพูชาเขาอีกด้านหนึ่งเลยเขาบอกไทยนั่นแหละ
100% เลย
ที่อยากเปิดให้รอดูดีๆนะเดี๋ยววันจันทร์ที่
นะ
20 ตุลาคมนี้ประเทศไทยเนี่ยอาจจะไปเจรจากับฮุนเซนแล้วอาจจะเป็นคนเปิดด่านเสียเอง
ไหนละ100%ของมึงที่เปิดด่านนะ นี่วันที่21แล้ว เห็นกูเปิดด่านเลย ไม่เห็นคนไทยคนไหนอยากเปิดด่านสักคน ไม่เห็นใครก็เดือดร้อน ก็มีแต่เขมรแหละที่เดือดร้อน สำเนียกหรือยังเฮ้ยไอ้เขมร เสด็จเตี่ยมึงอะอยากจะเปิดจะตายแล้วปันเนี้ยขาสั่นดิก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  แต่บ้านกูไม่มีใครอยากเปิด แล้วถ้าเป็นไปได้กูไม่อยากเปิดตลอดกาล ถาวรสร้างรั้ว พวกกูไม่อยากคบเขมร เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นมึงอะสำเนียก แล้วมึงก็อย่ามาพูดภาษาไทยด้วย ภาษาไทยมันเป็นภาษาของคนมีเกียรติ มึงพูดเขมรของมึงเลย มึงเกลียดคนไทยแต่มึงก็พูดภาษาไทยทุเรศว่ะ มึงก็พูดภาษาอังกฤษสิถ้ามึงบอกว่ากูพูดอย่างอื่นไม่เป็น กูก็ว่าภาษาอังกฤษมึงก็พูดไม่เป็นหรอก มึงเรียนวันละ2 ชั่วโมง มึงพูดภาษาคนได้รู้เรื่องกับบุญแล้ว มึงดูนะ21ละ ประเทศไทยเห็นแค่เดือดร้อนเลยแล้วพวกมึงเป็นไงมั่งอะ เมืองแห่งสแกมเมอร์ เมืองแห่งการคดโกง เป็นไงล่ะ คนที่เป็นหัวหน้าคดโกงบอสใหญ่คือใครคือไอ้ฮุนเซนเตี่ยมไง แล้วก็ลูกชายเตี่ยมึงไงนั่นแหละ เจ้าของใหญ่ เฮ้ยกระจอกมากเลยว่ะแค่ผู้หญิงเกาหลีตัวเล็กๆเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีไปนี่หูกระดอหดเลยนะมึง ทุเรศทุเรศว่ะเขมรเอ้ย ไม่เห็นมีใครเขาอยากเปิดกับมึงเลย กูส่งสินค้าให้ ประเทศมึงอะ เท่าขี้มด กูส่งต่างประเทศทั่วโลกเว้ย มึงเป็นตลาดเล็กนิดเดียวขาดมึงไปพวกกูไม่มีปัญหา แต่พวกมึงอะ ขาดพวกกูไปอะระวังมึงจะลงแดงตายมึงไม่มีมาม่าแดก เขมรก็คือเขมรโง่ยังไงมึงก็โง่อยู่แบบนั้น กูบอกเลยนะ เมื่อวานนี้ไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนเซน มันอยากจะเปิดด่านเว้ย แล้วมันจะแบ่งพื้นที่ ให้ประเทศไทยด้วยประมาณว่าเพื่อความสงบสุขโน่นนี่นั่น คืออยากจะขายประเทศเหอะ อยากจะขายผืนแผ่นดินประเทศเขมรของมัน ไม่มีปัญญาจะสู้กูแล้ว ก็เลยจะขาย ปรากฏว่าโดนด่าหมดเลย เสด็จเตี่ยมึงอ่ะอยู่ได้ไม่กี่วันหรอกกูจะบอกให้เดี๋ยวเขาก็มีโค่นล้มอำนาจมึงแล้ว พวกมึงอ่ะไม่มีวันได้รู้หรอกเพราะเขาปิดมึงหมด เขาไม่ให้มึงอ่ะรู้เรื่องโลกภายนอก มึงไม่สงสัยบ้างเหรอวะ ว่าทำไมคนทั่วโลกเขารุมประณามประเทศมึงประเทศที่โกง ประเทศสแกมเมอร์ประเทศนักการพนันไอ้พวกขี้เกียจสันหลังยาวไม่ทำอะไรมีแต่พวกโจรอยู่ในประเทศมึง มึงไม่สงสัยเหรอ ทำไมมึงคิดว่าคนอื่นเขาใส่ร้ายประเทศมึงทุกประเทศทั่วโลกนี้ใส่ร้ายประเทศมึงทำไมพวกเขาพร้อมใจใส่ร้ายประเทศมึง มึงใช้สมองน้อยๆของมึงคิดดูดิ ทำไมเขาทำอย่างนั้นทำไมเขาพร้อมใจกันทำอ่ะ ถ้าเป็นกูกูจะคิดว่ามันต้องมีเหตุผลใดสักอย่างหนึ่งอ่ะทำไมเขาถึงแบนกูทั่วโลกทำไมหาว่า กูเป็นสแกมเมอร์ เขารู้กันทั่วโลกก็มีแต่มึงแหละที่ไม่รู้เพราะว่าไอ้ฮุนเซนอ่ะไอ้เตี่ยมึงอ่ะ มันไม่ให้พวกมึงอ่ะรับรู้เรื่องข่าวสารข้างนอกแล้วไอ้ข่าวสารที่มึงรับรู้จากเตี่ยมึงอ่ะ ก็ลูกสาวเตี่ยมึงไงอีฮุนมานามานีอะไรนั่นน่ะ มันควบคุมสื่ออยู่ มึงก็อยู่ในกะลาต่อไป เพราะฉะนั้นมึงอย่าปากดี มึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่อีก 2-3 วันนี้แล้ว เขมรเอ้ย